เออน้องเชียร์ศรีสะเกษโอ้ไม่ใช่ สามสองหนึ่ง แฟนของโค้ชเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ไปไปกล่าวไปกล่าวลิเวอร์พูลอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวแฟนแมนยูเขาจะว่าเล่นให้ชนะทุกแมตช์ก็พอ
ครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิงฟุตซอลครับ อยู่ที่สนามราชภัฏศรีสะเกษเหมือนเดิมพ่อครับ รอบแปดทีมพ่อครับ
ลำปาง
ลำปางครับผมของแข็งครับผมทัศนะคือได้เหรียญทองแดงในมืออยู่แล้วมาเบิงมาเชียร์ซอยกันว่า สิสู่ลำปางได้บ่มามาเชียร์ศรีสะเกษ อ่าฟุตซอลศรีสะเกษบ้านเฮาซอยกันครับพี่น้องครับ ห้า สี่โอ้ยแบงบอลออกอีกสามวิอีกสามวิ สามวิอีกสามวิ อีกสามวิ มามา สามสองหนึ่ง ออกบอลออกบอล
ร่วมสนุกให้กำลังใจนะคะ นักกีฬาทั้งสองทีมนะคะในขณะนี้ขออนุญาตแนะนำและเชิญชวนทุกท่านปรบมือต้อนรับของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะคะขอขอบพระคุณท่านนะคะสวัสดี
The back ครับบรรยากาศหลังเกมตอนนี้มี ตอนนี้มีทองแดงอยู่ในมือแล้วครับ ถ้าเกิดชนะนะต่อไปก็ลุ้นชิงเหรียญเหรียญทอง นะต่อไปเจอ เจอใครวะนะต่อไปเจออ่างทองใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่แน่ใจ
เจออ่างทองโอ้โหอีกนั่นก็หนึ่งเป็นของแข็งเหมือนกันครับ ตอนนี้มีทองในมือแล้วครับแต่ยังเป็นทองแดงอยู่ครับ เราจะลุ้น
เหมือนเดิมครับ อยากได้เสมอ
เดี๋ยวนัดต่อไปจะเปลี่ยนโค้ชบอยลงไปครับ โอ้เตะได้บ่นี่นัดนานี่
โอ้ รอดูครับ
โอ้ครับหัวใจใหญ่กว่าตับครับ
หนักหนักมากครับตอนนี้
เห็นน้องเจ็บเห็นน้องเจ็บตั้งแต่นัดที่แล้วแล้วครับเข่าซ้ายกระเดกกระเดกครับ วันนี้มาแปดคนครับเพิ่มผู้รักษาประตูมาอีกคนหนึ่ง นี่ครับหลังจากได้รับเหรียญทองแดงครับ ท่านสจรัฐวิทย์อัครสกุลเกียรติครับผมมอบรางวัลอัดฉีดครับผม
ห้าพัน
โอ้โหมีเฮียตีห้าพันบาทครับผม
หมื่นหมื่นหนึ่งอยู่นี่หมื่นหนึ่งอยู่นี่
เหมือนหนึ่งอยู่กับเฮียตีโอ้โหครับรับโดยกัปตันของเรานะครับ
อย่าเพิ่งไปกินชาบูนะ
ตอนนี้มีทองแดง
เตะเสร็จ
ติดมือแล้ว
ตอนนี้ได้ได้เหรียญแล้ว
ได้เหรียญแล้ว
ไป
โค้ชครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับโค้ช
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้เราได้ทองแดงแล้วครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ ก็ต้องขอบคุณนักเตะทุกคนแล้วก็กองเชียร์ครับ ก็ค่อยๆดูไปทีละแมตช์ครับ ก็ขอบคุณครับ
โหดมากครับพี่วันนี้วันนั้นเจ็ดวันนี้แปด
วันนั้นเจ็ดวันนี้แปด
แปดประตูสำรอง
ครับผม
ไอ
วัน
แมตช์หน้า
วันต่อไปอาจจะเป็นเก้าครับ
แมตช์หน้าพี่ลงเองใช่ไหม
<laughs> ผมก็ว่ากันแหละ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ใช่นักกีฬานะ ผมเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม่
<laughs> หัวจะปวด
นึกว่าจะปวดแมตช์หน้าวันไหนพี่ฝากหน่อยครับ
แมตช์หน้าวันจันทร์ครับผม วันจันทร์บ่ายสองครับ
พบกับใครรู้โคตรสู้
พบกับอ่างทองครับ
เจออ่างทองโอ้ของแข็งอีกแล้ว
ครับ ก็เป็นรองเขาหลายอยู่ครับ
พี่พี่ต้องเล่นแบบแมนยูนะพี่
เล่นไงครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่นแบบลิเวอร์พูลครับ
ครับผม
รู้มาว่ารู้มาว่าโค้ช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 นี่เป็นแฟนของโค้ชเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ไปกล่าวไปกล่าวลิเวอร์พูลอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวแฟนแมนยูเขาจะว่าเล่นให้ชนะทุกแมตช์ก็พอ
ผมผมก็เชียร์แมนยูนะเฮีย
อย่าไปแพ้สเปซสปะเออพูดอย่างนี้
โอ้โหดูจากลักษณะแล้วจะมีแต่แฟนหงส์นะครับ
อย่าไปบอกอย่าไปบอกไม่ไม่ใช่แฟนหงส์ อ่าอะไรนะเบียร์ก็กินได้
ครับ ครับ
เหล้าก็กินได้โซดาก็กินได้ไม่กินแต่หงส์เอ
ครับ ครับผม
โอ้โห
อเพราะหงส์นี่เชียร์อย่างเดียวเออ
โอ้โห โค้ชบอยเราเดินหนีเลยครับ
โค้ชบอยเดินหนีโค้ชบอยโค้ชบอยโค้ชบอยก็ไม่กินหงส์นะครับ
มาดู
ไม่ไม่ใช่ไม่อยากกินนะกินไม่ลง
กินไม่ลงแต่ว่ามาดูแฟนเชลซีครับสภาพทีมตอนนี้กำลังเละ
เอ้ยเอาดี
นี่มิสเตอร์แบร์ครับ
กัปตันมันเป็นแฟนเชลซี
ใช่ใช่ครับมิสเตอร์แบร์
โอ้ดูสภาพ เอาให้เว่าเชิญชวนนัดต่อไป
ๆเชิญชวนนัดต่อไปนะครับ รอบ แปดเอ้ยรอบรอบรอง เจอกับยังไม่รู้ดูเดี๋ยวรอดูอ่างทอง
อ่างทองอ่างทองมาแล้วเออ
เมื่อยวะ